แล้วก็ชนเลนกับ Quillen ส้มด้วยเวอร์จัด
กบมานะกบมานะ
ถ้าคนมาเล่นคนได้นะ เล่นคนได้เล่นคนได้เพื่อนยกสวย
เฮ้ยยกสองยกสองหลังยกสอง
ก็เปิดจัดสิ หมดแล้วเนี่ยเฮ้ยคิวเลนพลาดแล้วนะ
ผมไล่ให้ผมไล่ให้
กบอยู่เราเนี่ยแหละ กบโยกไปละฟิกกบฟิก
คิวเลนไม่มีดีจะใช้คิว โอ้โหหมดวะ เอาได้ปะไม่น่าจะได้นะ
เอาได้เอาได้
ไม่ถึงอีก
มันลงหมดแล้วว่าแบบสวยเพื่อน สวยครับ
เฮ้ยปิดแหวนได้ไหม
แวนมั่วนะแวนมั่วนะไม่บอก
มามา
ยัดสุดเลย สวย
โอ้
ฟังแล้วหา
เฮ้ย
โอ้โห
กันเลย
เล่นได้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 
แม่ง
เล่นหลังแล้วคิวเลนหลัง
แทงอยู่แทงอยู่
คิวเลนหายตัวไปแล้วนะระวังนะ
ผมไม่โอเค
เตชิน
ไม่ครับ
เตชินแบกด้วยนะตานี้พี่80 ดาวนะ
เจอน้องว่ะ เจอน้องในเกม
อืมผมจะพยายาม
น่าจะ
<laughs> อะไรเนี่ยคิวเลนออฟเลน
รอดู
เปิดไมค์คอกับเขาดีกว่าเขาน่าจะไม่กัดนะ
ถ้าผมไม่เก็บสองตัวนะไบร์ทผมที่หนึ่งแล้วนะ
ยิงไม่ได้เลย
ขนาด600 แต้ม
ฮะ
ไปที่หนึ่ง
เมื่อกี้เกมผมค้างอ่ะอยู่ๆต้องเปิดเฉย
ถ้าไม่เก็บ
ตัวนี้แสบจัดอะบอกเลย
แวนขึ้นหลอด
เนี่ยผมเปิดไมค์ทั้งทีมอยู่นี่ว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
แบกด้วยนะครับ
มันหายแล้วยัง
แวนลงมากเลย
เมดลงไป
เอาได้แน่เอาได้แน่
โอเค
อืม สวย
ตูเล่นจบบนนะคะ
เดี๋ยวเพื่อน ไม่ถามผมเนี่ย
หายนะหายนะกบหาย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเลย
ไปกบดูอยู่
เอสซีไฟซีครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชาลอต
บน
สตรีมไหมครับเนี่ย
ผมขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้เตรียมฮะ
เดี๋ยวครับผม ผมเจ็บเลยวะโดนตูเลนเข้าไป
ป้อมตี
สวย
สวยมีทีมแบกสบายแล้ว
โหเฮ้ย
ตัวเลนครึ่งหลอด ชิบหายโดนรวบ
แล้วผมมานะ
โดนยัดว่ะ
อืม
กบมันดันมาพอดี
เอาดาร์กแก้ก็ได้ครับ
บนสองบนสอง บนสี่เลยนี่หว่ากูโดนไหมเนี่ย
กบ
ไม่น่าโดนนะน่าจะกลับไปฟาร์มบูแล้วฝั่งนั้น
รอตัว
เดี๋ยวไปช่วยนะบนเดี๋ยวเคลียร์ตังค์
หากใครกำลังมองหา ID RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ และ Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติม RoV ง่ายเพียงแค่ใช้ Open ID เท่านั้น และเกมอื่นๆ ก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และใช้บริการได้ที่ LINE @mellotopup มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
กบเจ็บนะเป็นดี
Quillen ไม่มี ulti นะ แต่มันมีทูเลนอะ ทูเลนรอซ้อน
เมตไปอยู่
แวนฟิกแล้วแวนฟิกแล้วเพื่อน สวยเพื่อน ผมถอยแล้วนะผมเจ็บอ่ะ
ช่วยไม่ได้
ตอนนี้ผมเล่นโบเคนนะ
กบวันตีนะ อืม
คุณเลนเมียน
ต้องมั่นใจจัดแหละมัน
คิวเลนเมียนติไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี ปิดก็ตายนะ
ตายเลย
สวยเนาะ
รอเปิดแมปผมแป๊บนึง
ยิงเล่นไปก็ได้นี่เจอกบ
ระวังกบนะ
แก้ไปแก้ได้ ถ้าเล่นไปได้แต้มฟรีเลย
อันนี้เป็นใบเม็ดส้มเหรอครับ
ไอ้ส้มสู่ส้มครับผม
โอ้
เดือนนี้
ของผมจะตกส้มแล้วนี่
เชี่ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่รู้จะรับไงวะเยอะจัดเลยวะ
เหี้ยแม่งโป๊กของ
ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะเมื่อกี้ เนี่ย อืม ยากเลยตอนนี้
ต้องรับกลางวะไม่ก็ฝากบนหน่อยได้ปะ ไปทำมันแม็กกลางเลย ดูดิ
ผมปิดอยู่ผมปิดอยู่
เที่ยวอ่ะกบ เอาได้ปะไม่น่าจะได้นะ
เอาได้เอาได้
ไม่ถึงอีก
มันลงหมดแล้ววะแบบสวยเพื่อน สวยครับ
เฮ้ยปิดไว้ได้ไหม
แวนมั่วนะแวนมั่วนะไม่ปล่อย
มามา
ยัดสุดเลย สวยครับ
โอ้
โอ้โห
แวนยิงแรงไป
มันยัดกลาง
มีคนแบก
ไหววะ ขนาดมีกันเวทสองชิ้นแล้วเนี่ย
รับล่างให้หน่อยนะครับสลับเลยก็ได้ครับ
จะไปอยู่ มีเด่น ตาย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 
สวยครับสวยสวยสวย
คือเรียนอยู่พุ่มล่าง
คิวเลนมันหนียากอะมันไม่ได้เอา flicker มา
ตายได้ไหม
มันตีไปแล้วมันตีไปแล้วคิวเลนอ่ะ
โอ้ ยไม่โดน
แม็กเลยสวยครับ
กบมากบมา
เวฟเข้าแล้วนะตีได้ป่ะ
โอ้ช่วย ไม่ได้
เออ
เอาบ้านแล้วก็ถอยมาเอา object ก็ได้ครับ
เอาบ้านแล้วถอยเลย โอเค
บ้านแตกบ้านแตก ดาเมจเวทมัน
ไม่มียกว่ะ
เข้าแดงมาได้นะ
แป๊บนึงพี่ผมทำล่างก่อนนะ
เดี๋ยวอะไรให้ โอ้ทุเรียนโคตรแรง
เฮ้ยมันขึ้นไปนะมันขึ้นไปนะ
ได้ได้ได้ ออกละออกละ
กบ
เฮ้ยออกได้ไหมเทชิน โอ้ อือหือ
โอ้โห
เฮียทำไมผมนึกว่าผมบังได้แล้วนะเมื่อกี้อะ
แรงไปว่ะ
มันทะลุไปแล้ว มาอยู่ครับมาอยู่มียกไหม ไม่ถึง
แวนฟิกแวนฟิก
โอ้ยฟิกฟิกฟิก
ดาก็ได้นะ
ติดเคิร์ดอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไร
มาแล้ว
สวย
สวยครับ
โอเคสวย ระวังนะเฮียกบนี่แม่ง
หมายว่า ขึ้นหอยแล้วไอ้ที่ยืน
ไปออกเลยออกเลย
ออกเลยออกเลยไม่เอาไม่เอา มองไม่เห็นแม่ง
กลับไปตีใหม่ได้นะ
เน้นเคลียร์ wave ก่อนก็ได้ครับเฮ้ยไอแวนนี่ชอบแหลมนะเนี่ย
ครับครับทำ แวนเล่นคนเดียวอ่ะ
เออ
มันไม่เล่นกับเพื่อน
เป็น introvert หมาป่าเดียวดายปะเนี่ย
กบอยู่นี่
เกือบตาย
8 วิไม่น่าทันหรอก
ไม่ทันละ
ความฟังแล้วหา
เฮ้ย
โอ้โห
กันเลย
เล่นได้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 
แม่ง
เล่นหลังนะคิวเล่นหลัง
แทงอยู่แทงอยู่
คิวเล่นหายตัวไปแล้วนะระวังนะ
ผมไม่โอเค
มันมีไหลนะคิวเล่นอ่ะมีอันตีอยู่ ตีกลางผมตีกลางผม ได้อยู่
ผมมีแข่งนะ
ไม่แตกว่ะ มีอันตีมีอันตีมีแปะเอ้ยแปะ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 ไปเลย ยิงผมยิงผมยิง
แวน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 
ยกแวนยกแวน สวย
สวยสวยครับ
ผมขอแล้วดีวะเอ้ยเปิดดาร์กได้ไหมเพื่อน
ได้ครับได้ได้
นี่ ผมไปเอ้ยคิวเลนมา
บอกผมแทงไม่ได้เจ็บมาก
คิวเลนคิวเลนมันเล่นยากอยู่แล้วอะมันไม่มี flicker
ระวังนะระวังหลังนะ
ผมอีสองอยู่ไม่สองอยู่ไม่ต้องกลัว
ระวังกบตัวเดียวเลยตาเนี้ยกบแม่ง
ติดรวบดุจัด
มันมองไม่เห็นเลยอ่ะมันวิ่งยังไงของมัน
เก็บตายโคตรเก่งเลยกบ เฮีย
สวยครับน้อย
เฮียไม่ถึง
โอ้โหตายว่ะ เกี่ยวไม่ถึง กบอยู่นะ
ได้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 เอาได้เอาได้
วิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่วิ่งไม่ทันเลยเลยเฮ้ยแวนฟิกแล้วแวนฟิกแล้วด้วย
โอ้
กบอันติกบอันติ สวยครับ
เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ย
ระวังกบนะ
ตีสอง ไม่จำไม่ได้หรอก ตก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 
เนี่ยเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยเห็นปะ
มันบักอะแต่ผมเห็นนะเมื่อกี้ผมเห็นเป็นตัวเลย
กบอยู่บน กลางสะดวกอยู่
เอาล่างได้ครับ
กลางก่อนนะกลางก่อน
ล่างกลางกลางบนล่างได้หมดเลย
กลางเหลือหน่อยหนึ่ง
ล่างแวนการ์ดน่าจะตีแล้ว
ไม่มีอันตีนะ
สวยสวย
อู้ตายเลยวะ
อุ้ย
เฮ้ย
คิวเลนคิวเลนคิวเลน
ดูดิ
ระวังคิวเลนนะ
ไม่น่าเข้าเลยเมื่อกี้ นะ
เข้าสวยแล้วเข้าสวยแล้ว ไม่เป็นไรครับมีล่างอยู่
แต่กบตายแล้ว
ผมไม่อยู่นะผมไม่อยู่นะผมหิวเลือดนะ
อ้าวเรียบร้อย เอ้ยคิวเลน
ห้าหก
มาแล้วนะมันมานะ
พลาดพลาดยากนะ
ต่อ object ได้ไหม น่าจะไม่ได้เอามังกรดีกว่า เพื่อนมันมาเพื่อนมันมา เล่นได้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 
ไปอยู่
กบล้างกบล้างกบล้างโอ้ยไม่ได้ละโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวทำกลางให้
ดูผมนะดูผมนะ
เฮ้ยบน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 
ไปอยู่ไปอยู่
ได้แหวนได้แหวน
สวยสวย
คิวเลนคิวเลนไปนู่นแล้ว
เดินเกมไว ตามไม่ทัน
นี่ให้เมียดบัง
โอ้โหแล้วจะ
สวย
ระวังกบนะ
ตกตก
มันฟิกไปแล้ว
ต้องทำเว็บล่างมาด้วย
พอเอาดา
อืม
ยากว่ะ
บนกำลังทำเดินเข้าอยู่
เมียดเราลีนะ
ไม่ได้ ดาก็ได้นะ
ฟ้ามันขึ้นนะ
คองก็ได้
ได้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  ผมตีรอให้
ตัวเลนอยู่กบมานะกบมานะ
ถ้าคนมาเล่นคนได้นะ เล่นคนได้เล่นคนได้เพื่อนยกสวย
เฮ้ยยกสองยกสองหลังยกสอง
ต้องเปิดจัดพี่ หมดแล้วเนี่ยเฮ้ยคิวเลนพลาดแล้วนะ
ผมไล่ให้ผมไล่ให้
กบอยู่เราเนี่ยแหละ กบโยกไปละฟิกกบฟิก
คิวเลนไม่มีจริงมันใช้คิว โอ้โหหมดวะ
สวยครับ เมดฟิกเมดฟิก
ทีม
เอ้ยขอบคุณที่แบกครับ80ดาวแล้ว
ยืนมอบ
เฮ้ยโซกดเจอทีมโคตรดี ทีมแบบว่าทีมคอเกมแบบจริงใจจัดอะ หายากมากนะครับคนดูในแรง80ดาวอะ อ๋อได้เอ็มด้วยได้ไงวะ นี่ครับคลิปนี้ก็80ดาวแล้วนะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็ชนเลนกับคิวเลนส้มด้วยเวอร์จัด โอเคครับผมนอนหลับฝันดีแล้ว